สวัสดีค่ะ นี่ก็มาสอนทำแกงพะแนงหมูนะคะ มาดูส่วนประกอบได้เลยค่ะ แกงพะแนง ยี่สิบห้ากรัมค่ะ น้ำซุป หกสิบ กรัมค่ะ หมูชิ้น ห้าสิบ กรัมค่ะ มะเขือพวง สามสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย ห้า กรัมค่ะ น้ำมันพืช สิบสอง กรัมค่ะ นมข้นจืดคาร์เนชั่น สิบห้า กรัม พริกซอย ห้า กรัมค่ะ ใบมะกรูดซอย หนึ่ง กรัมนะคะ ซอสผัด หนึ่ง ช้อน ข้าวสวย สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเราจะคั่วพริกแกงใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ เราจะคั่วพริกแกงกับน้ำมันนะคะ แล้วก็หมวดเนื้อนะคะ ให้มันหอมก่อนนะคะ ใส่หมูชิ้นลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ระวังพริกแกงไหม้นะคะ คั่วพริกแกงน้ำมันแล้วก็หมูให้หอมเลยค่ะ พอเครื่องแกงเราหอมแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำซุปค่ะ ซุปค่ะ แล้วก็จะปรุงรสเลยนะคะ ซอสผัดค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ใส่มะเขือพวงเลย ใบมะกรูดเลยค่ะ ใบพริกเส้นเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้าใช้ไฟแรงน้ำมันจะแห้งก่อนนะคะ แกงพะแนงเราไม่ให้น้ำมันแห้งนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำได้นะคะ มะเขือพวงเราสุกแล้วก็จะเป็นนมข้นจืดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตักราดข้าวได้เลยค่ะ แกงพะแนงเราจะมีน้ำนิดนึงนะคะ ไม่ไม่แห้งเกินไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงพะแนงหมูชิ้นค่ะ